นี่ต้นทุเรียนนะคะ นี่เราปลูกอยู่ภาคเหนือนะคะ จังหวัดพะเยา นี่ ต้นนี้เราซื้อมาประมาณสามร้อยหกสิบบาทค่ะ ต้นนี้เขาบอกว่าเขา เขาเพาะในต้นได้ประมาณสองปีแล้ว ค่ะ เราซื้อมา ปลูกเพิ่งปลูกหน้าฝนเนี่ยค่ะ นี่เราเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ อันนี้คือแบบ ต้นนี้เราไม่ได้คุมหมดนะคะ นี่คือรากของ ทุเรียนเขายังสามารถงอกขึ้นมาได้ นี่ค่ะ ฝนจะตกนะคะ ตอนนี้เราถ่ายตอน ดูฟ้าก่อนนะคะ <laughs> ฝนกำลังจะมาเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ ต้นนี้ก็สามร้อยหกสิบบาทเหมือนกัน นี่นะคะ อันนั้นตัวอะไรคะเนี่ย <laughs> อันนี้ ต้นละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เห็นไหมคะ เราจะทำร่มไว้ให้เขาด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเพิ่งปลูกปีนี้เลยนะคะ นี่เราก็ปลูกกล้วยไว้ด้วย อันนี้ กล้วยไข่นะคะ นี่เพิ่งงอกเลยนะคะ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาท มีความพยายามในการปลูกมาก นู่นเหมือนกันนะคะ นู่นก็ต้นละหนึ่งร้อยเหมือนกัน เราซื้อมา ปลูก นี่นะคะ อันนี้ก็ปลูกข้างกล้วยเหมือนกัน กล้วยไข่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ดูความพยายาม พยายามที่จะปลูกทุเรียนนะคะ นี่มีต้นกล้วยไข่ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ